สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดและโด่งดังที่สุดในโลกนะครับ ไดโนเสาร์ตัวนั้นนั่นก็คือ ไทแรนโนซอรัส หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า T REX นั่นแหละครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลของ T REX ที่เข้าใจง่ายและฟังง่ายๆสั้นๆ มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับ T-Rex นะครับ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ในวงไทแรนโนซอริเด เคยมีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลายหรือเมื่อ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบห้า ล้านปีก่อน เมื่อโตเต็มที่นะครับจะมีน้ำหนักประมาณ หก ตัน ลำตัวยาวประมาณ สิบสอง เมตร T-Rex นะครับมีกระดูกทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ชิ้น มีกะโหลกขนาดใหญ่ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร และมีฟันอันแหลมคม ห้าสิบแปด ซี่ ซึ่งฟันแต่ละซี่นะครับจะมีความยาวประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง สิบสอง นิ้วเลยทีเดียว ถือว่ายาวมากๆ สำหรับฟอสซิลของ T-Rex นะครับ ถูกขุดค้นพบครั้งแรกในรัฐไวโอมิง สหรัฐอเมริกา ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง โดยนักบรรพชินวิทยา นามว่า เอ็ดเวิร์ด ดิงเกอร์ และในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มันก็ถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า ไทแรนโนซอรัส เร็กซ์ และตัวอย่างล่าสุดของฟอสซิล T-Rex นะครับ มีชื่อว่า สกอตตี้ ถูกค้นพบครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีความยาว สิบสาม เมตร หนัก แปดจุดแปด ตัน ไทแรนโนซอรัสนะครับ เป็นไดโนเสาร์ที่โด่งดังที่สุดในโลกด้วยฐานะไดโนเสาร์กินเนื้อที่ตัวใหญ่ที่สุด ก่อนจะเสียตำแหน่งให้กับจิแกนโนซอรัสและสไปโนซอรัสที่มีขนาดใหญ่กว่า และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับของ T-Rex ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผม เพื่อมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ